โอเคนะครับ ก็สวัสดียามกลางคืนนะครับ ก็ เหลืออีกประมาณ 364 วันโดยประมาณ นะครับ หรือไม่ก็ประมาณ 363 วันนะครับ อยากจะให้ถึงเขาดาวไวๆนะครับ เพราะว่าในคืนเขาดาวเนี่ยเป็นที่ ใครหลายคนชอบนะครับ เพราะว่าเที่ยงคืนเนี่ยก็จะเป็นวันที่เริ่มปฏิทินใหม่ ก็คือ 1 มกราคมของปีนั้นๆนะครับ อย่างปีเนี้ยที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับนะก็ตอนย้อนไปนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตอนเที่ยงคืนก็ มีการจุดพลุประทัดฉลองกันนะครับ ทีนี้หลายคนสงสัยหลายคนไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมต้องมีการจุดพลุประทัดกันด้วยนะครับนะเพราะว่าบางคนเนี่ย ตามโลกไม่ทันจริงๆนะครับ ต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยแค่คนส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละที่ตามโลกไม่ทันจริงๆ อย่างผมเนี่ยเคยไปที่บางซื่อแล้วมีพี่คนหนึ่งถามว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นที่ผมไปบางซื่อเนี่ยนะครับนั่ง 109 จากกรุงเทพอภิวัตรมาลงชุมแสงเนี่ยนะครับมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาถามว่าถ่ายอะไรหรอผมก็บอกไปว่าอ๋อถ่ายรถไฟ YouTube ใช่หรอ พี่เขาถามว่าใช่หรอ ใช่ครับนะ พี่เขาก็บอกว่าอ๋อเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าถ่ายไปลง YouTube เห็นไหมนะครับ บางคนตามโลกไม่ทันจริงๆนะครับ แต่อย่างที่บอกแต่ว่าโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เรามีเทคโนโลยีก้าวหน้าไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์อะไรต่างๆนานานะครับเนาะคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนานา มันเข้ามาตลอดเวลานะครับนะ บางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะครับ โทรศัพท์เนี่ยกว่าที่จะมีโทรศัพท์แบบว่ามี Facebook IG Line เนี่ยมันก็ค่อนข้างเอ้ยโทษ มันค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะ ในการสร้างขึ้นมานะครับเนาะทีนี้เนี่ยกลับมาที่เรื่องปีใหม่นะครับนะหลายคนสงสัยเหลือเกินว่าทำไมต้องจุดพลุขึ้นฟ้าฉลองกันด้วยพี่ มันเป็นธรรมเนียมนะครับนะ แล้วผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดเนาะแต่ธรรมเนียมเนี่ยเขาสืบต่อกันมาว่า เวลาเที่ยงคืนเนี่ยของปีใหม่ทุกปีนะครับนะต้องมีการจุดพลุประทัดฉลองกัน นะครับ โอเคต่อนะครับ มันเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดกันมานะครับว่าเที่ยงคืนของทุกปีนะครับ ปีใหม่เนี่ยนะครับ ในคืนของวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปีนะครับ จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 1 มกราคมทุกปี จะต้องมีการจุดพลุเฉลิมฉลองกันตลอดนะครับนะ ผมไม่รู้หรอกนะว่าใครเป็นคนคิดนะครับ แต่ในต่างประเทศหรือว่าคนไทยเนี่ยก็ทำสืบทอดกันมาอย่างนี้จนถึงปัจจุบัน ในสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่มีพลุประทัด แต่เดี๋ยวนี้มันมีนะครับนะ คนเราก็ผลิตกันเองทั้งนั้นนะครับว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับนะเขาก็ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการจุดพลุเฉลิมฉลองงานเทศกาลต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับเนาะและการแสดงต่างๆอย่างเช่นมังกรอย่างเงี้ยปีนเสานะครับนะแสงสีเสียงด้วยประทัดชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมหายข้องใจหรือยังครับว่า ทำไมการจุดพลุในวันปีใหม่ถึงสำคัญ เพราะว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองนะครับนะ อย่างงานงิ้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเจ้าพ่อแก้วบางบุญนาคเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงอะไรต่างๆนานา เวลาที่ขบวนแห่เล่นกลางคืนเนี่ยเขาต้องมีการจุดประทัดและอ่ะยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดหลายนัดนะครับนะ แล้วแต่บางคณะนะครับเนาะแล้วแต่ว่าแต่ละคณะไม่เหมือนกันนะครับนะจุดทีเดียวเลยตอนขึ้นเสาอย่างมังกรอย่างเงี้ยสิงโตก็อ่ะตอนที่กำลังจะก่อนทำการแสดงก่อนจะทำการแสดงก็ประวัติความเป็นมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะมันก็ไม่ผิดอะไรอยู่แล้วนะครับนะ หวังว่าท่านผู้ชมบางคนเนี่ยคงจะหายข้องใจ และผมก็ฝากถึงไอ้พวกที่หายพี่พวกสงสัยอยู่นะครับ ก็คือมันมีคนกลุ่มหนึ่งที่สงสัยว่าทำไมต้องจุดประทัดด้วยอะผมตอบให้แล้วนะครับว่ามันเป็นธรรมเนียมครับนะ ถ้าคุณไม่จุดอะดีแล้วนะครับนะ แต่ใครที่จุดเนี่ยก็ระวังหน่อยนะครับนะ ผมยกตัวอย่างหนึ่งนะครับพลุบอลเนี่ยนะครับนะ มันจะเป็นที่นิยมตอนแบบว่าถ้าในไทยนะโอ้โหจุดกำปังปังปังเลย และพลุบอลนะท่านผู้ชม ถ้าจุดปั๊บต้องโยนเลยนะครับนะ ใครอยากจุดจุดได้ครับไม่ผิดแต่คุณต้องคำนึงด้วยว่าถ้าเวลาจุดแล้วเนี่ยนะครับโยนออกไปเลยนะครับ ไม่ใช่คุณจะมาถือในกำมือนะครับ มือขาดนะฮะนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เพิ่งจุดครั้งแรกนะครับนะพอมาปีนี้ก็ปีที่2มันก็น่าสนุกดี นะครับ แต่ว่าการจุดพลุบอลมันก็เสียงนะโอ้โห เสียงมันสะเทือนอ่ะหมาแมวตกใจก็วิ่งหนีกันแล้วนะครับนะพอโยนไปปั๊บเสียงดังปังอย่างเงี้ยนะครับนะมันดังกว่าผู้ที่ยิงขึ้นฟ้าซะอีกนะครับนะอาจจะดังพอๆกันแหละ นะครับ แต่ว่ามันดังกว่านะครับเนาะ นี่ก็เป็นข้อสงสัยนะครับว่าทำไมการจุดพลุประทัดถึงมีความสำคัญในการฉลองปีใหม่หรืองานเทศกาลต่างๆ ว่าจะเป็นกินเจอะไรต่างๆนานานะครับเนาะหวังว่าท่านผู้ชมและคนบางส่วนที่หาย ที่ยังสงสัยอยู่ไม่ใช่หายโทษที่ยังสงสัยอยู่ หวังว่าคุณจะหายข้องใจกันนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับนะ เรื่องที่สอง เมื่อเพิ่งเกิดมาไม่กี่วันเองครับ รถไฟฟ้าสายโมโนเรลสายสีเหลือง ล้อหลุดไปหล่นทับแท็กซี่ครับ ดีนะลุงเขาที่ขับแท็กซี่ไม่เป็นอะไรมากนะครับนะ อยากจะบอกว่ารถไฟฟ้ารางเดี่ยวโมโนเรลเนี่ยมันก็ใช้กันทั่วประเทศนะครับ แต่เชื่อไหมประเทศไทยอ่ะอยู่อันดับ3นะท่านผู้ชม อันดับ1 2ไม่รู้นะ แต่เพิ่งประกาศมาล่าสุดว่าประเทศไทยคืออันดับที่3ของโมโนเรลที่มีการเกิดการขัดข้องนะครับ อย่างเมื่อปีที่แล้วรางของโมโนเรลสายสีชมพูหลุดลงมานะครับนะครั้งที่2นี่ไม่รู้นะครับ แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยคือสายสีเหลืองนะครับล้อหลุดลงมาเลย และล้อของรถไฟฟ้าโมโนเรลเนี่ยจะเหมือนล้อรถเลยท่านผู้ชมนะครับ เหมือนล้อรถเก๋งกระบะทั่วไปเลย นะครับนะคล้ายๆกันเลยนะครับนะไม่ใช่คล้ายๆหรอกเหมือนเป๊ะเลยนะครับโอ้โหแล้วเขาก็มีการออกมาดูนะครับออกมาดูว่าว่ามันเป็นยังไงความเสียหายมาเท่าไหร่นะครับนะประเทศไทยติดอันดับ3นะครับนะ ไม่อยากให้มันเป็นอันดับ2 1อะนะครับเนาะ ก็หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเข้าไปดูแลนะครับนะเพราะว่าเกิดอย่างเงี้ยมา3รอบแล้วรอบหนึ่งเนี่ยกับรอบ2เนี่ยสายสีชมพูพอมารอบล่าสุดรอบที่3นะครับสายสีเหลืองโอ้โห อะไรมันจะเกิดปานนั้นวะท่านผู้ชมและรางโมโนเรลอ่ะมันก็เป็นรางที่ได้มาตรฐานสากลอยู่แล้วอ่ะนะครับแหม่รถไฟมาพอดีเลย นะครับแสงไฟอยู่ทางนู้นมาเล่าต่อเอาสัก 3-4 เรื่องวันนี้ก่อนที่รถไฟจะมานะครับคือรถไฟฟ้าโมโนเรลเนี่ยบางคนก็เคยขึ้นแต่บางคนก็ยังไม่เคยขึ้นเลยนะครับนะล่าสุดเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเหมือนสายสีเหลืองเนี่ยจะปิดให้บริการชั่วคราวมั้งนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยสายสีชมพูก็เพิ่งเปิดให้ตามปกติเอง นะครับเนาะแต่ไม่รู้ว่าปิดทุกสถานีไหมนะครับแต่น่าจะไม่ปิดทุกสถานีนะครับนะโอเคอันนี้เรื่องที่2นะครับเนาะ เรื่องที่3แหมเหตุการณ์ต้อนรับปีใหม่เมื่อวันที่1ที่ผ่านมานี่ครับท่านผู้ชมแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นโอ้โห ต้อนรับปีใหม่อย่างแบบ หดหู่มากนะครับปีนี้มันปีมังกรทองด้วย นะครับเนาะเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นครับ โห เสียหายไปโอ้โหบ้านบางหลังอะล้มลงมาเลยนะ อย่างมันมีคลิปหนึ่งอะที่มีคนถ่ายได้นะครับจากสถานีรถไฟความเร็วสูงในประเทศญี่ปุ่นนี่แหละนะครับไม่รู้ว่าสถานีอะไรนะครับนะ เขานั่งอยู่ในขบวนรถอะคิดดูดิป้ายที่แบบว่ามันเป็นป้ายแบบทางเข้าออกอะไรเงี้ยแบบชานชาลา12อะนะครับนะแต่มันเป็นป้ายชานชาลา12อย่างเงี้ยมันเขย่าอะท่านผู้ชมโอ้โหน่ากลัวมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะขอเป็นกำลังใจให้กับชาวญี่ปุ่นที่ อยู่ที่นั่นนะครับรวมถึงคนไทยด้วยนะครับเพราะว่ามีคนไทยบางส่วนที่ไปทำงานอยู่ญี่ปุ่นก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับนะบางครอบครัวเนี่ยสูญเสียจากเหตุการณ์นี้ไปเลยก็คือมีคนเสียชีวิต นะครับนะก็คืออ่ะ แผ่นบ้านเนี่ยหล่นทับลงมาใส่ นะครับโอ้โหก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่มีคนเสียด้วย นะครับนะบางคนก็แค่บาดเจ็บสาหัสจะบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับโอ้โห ช็อกเลยนะครับนะต้อนรับปีใหม่อย่างหดหู่ที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับอันนี้เรื่องที่3นะครับเรื่องที่4ครับ แบมแบมนะครับ นัก ดารานักร้องวงเกาหลีนะครับ GOT7 นะครับเนาะก็ ไปงาน ประกาศผลรางวัลน่าจะในประเทศไทยนี่แหละนะครับนะแบมแบมเนี่ยนะครับพี่แบมแบมนะครับนะเขาออกมาบอกว่า ตัวไมค์เนี่ยมันไม่ชัดมันไม่เสียงดังอะไรต่างๆนานานะครับ พี่แบมแบมถือว่าพี่ทำดีแล้วนะครับเพราะว่างานรับรางวัลเนี่ยบางทีอะพูดอยู่ใช่ไหมไมค์หลุดอย่างสมมติว่าเนี่ยลำโพงอยู่นี้ใช่ไหมเวลาที่เขาพูดแหละประกาศรางวัลนู่นนั่น ขนาดเราอยู่ตรงนู้นนะสมมุติว่าลำโพงอยู่นี้ใช่ไหมนะครับเราอยู่ทางนู้นนะเรายังไม่ได้ยินเสียงเลยอะนะครับนะ นี่แหละครับมันเป็นความบกพร่องของงานประกาศรางวัลที่ประเทศไทยไม่รู้ที่ไหน นะครับเนาะแหมรถไฟมาพอดีเลย นะครับนะได้ถ่ายรถไฟหนึ่งขบวนแล้วก็จบคลิป นะครับนะพี่แบมแบมก็เป็นตัวแทนนะครับนะไปรับรางวัลและเขาบอกว่า มารับงานรางวัลครั้งนี้เป็นครั้งที่แย่ที่สุดในชีวิตเขาโอ้โหท่านผู้ชมดราม่าสนั่นเลยนะครับไม่ใช่ดราม่าพี่แบมนะดราม่าไอ้คนที่จัดงานนั่นแหละนะครับโอ้โหว่าไม่ได้คุณภาพนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะจัดงานอะไรนะครับนะฝากถึงผู้จัดงานด้วยนะครับควรตรวจสอบให้ดี check sound เสียงให้เรียบร้อยว่าเอ้ย check sound เสียงให้เรียบร้อยว่าเสียงมันดังไปทั่วไหมนะครับอย่างอยู่ตรงเนี้ยมันดังไปทั่วตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมผมหมุนให้ดูนะมันดังไปทั่วรอบชุมแสงไหมสมมติว่าลำโพงตั้งอยู่ตรงนี้นะ แล้วคนที่เขาอยู่บ้านไกลนู่นน่ะก็จะได้ยินเสียงไหมนะครับ อย่างลำโพงมันอยู่ตรงเนี้ยอ่ะคนที่อยู่ทางนู้นน่ะอ่ะแถวหนองบัวไม่ได้ยินอยู่แล้วได้ยินแค่ในชุมแสงครับผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะจัดงานอะไรเนี่ย check sound เสียงให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยนี่แล้วค่อยมาเช็คทีหลังอีกทีนึงก่อนที่เขาจะประกาศรางวัลอะไรต่างๆนานาคอนเสิร์ตก็เหมือนกันครับนะ เรามักจะเห็นว่าคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับเวลาที่ดารานักร้องเนี่ยนะครับนะ ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เขาต้องมีการ check sound เสียงกีตาร์เสียงร้องอยู่เสมอ นะครับนะเพื่อเป็นการเช็คว่าโอเคพร้อมที่จะแสดงนะครับถ้าระหว่างที่แสดงเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอันนั้นแหละคือผิดพลาดเต็มๆเลยนะฮะ ก็ฝากไว้คิดเนาะนะครับ สองทุ่ม43ฝากไว้คิดนะครับท่านผู้ชมเนาะ ใครที่ไปงานมาเนี่ยโอ้โห มันน่าจะมีคนไทยไปด้วยนะครับมีคนไทยไปอยู่แล้วแหละ มีคนไทยไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจัดที่ไทย นะครับเนาะ ก็ฝากไว้นะครับนะสำหรับผู้จัดงานว่าจะเป็น ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยู่ใน สังกัดนั้นๆนะครับนะฝากจัดงานดีๆนะครับนะเพราะเวลาที่จัดงานเนี่ยเรามักจะเช็คเสียงก่อนอยู่แล้วเป็นอันดับแรก นะครับนะเราเช็คเสียงให้ดีก่อนเลยว่าเสียงมันดีไหมอะไรอย่างนี้เนาะนะครับโอเควันนี้ก็ มีเรื่องที่จะให้พูดคุยแค่4เรื่องนะครับก็ ขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับนะหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ใครหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวอะไรต่างๆนานารีบทำเลยนะครับนะแต่การไปทำงานหรือไปเที่ยวอะไรต่างๆนานาเนี่ยอย่างเที่ยวเนี่ยยังไงมันก็ต้องใช้เงินนะครับนะเพราะว่าเราจะไปซื้อของกินของใช้นะครับอะไรต่างๆนานาไหนจะค่าห้องพักที่เช่าโอ้โหเยอะ นะครับเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นขบวนอะไร นะครับนะ638หรือเปล่านะครับ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยโรงเรียนเปิดนะครับ อาจจะถ่ายทีก็กลางคืน จะเห็นหลักๆอยู่ 3 ขบวนนะฮะ 211109408 อ่ะ แถมให้ 638 นะครับนะ 211109408 เนี่ย อาจจะไม่ค่อยถ่ายนัก แต่จะเน้นไปที่ 638 นะครับนะ ย้ำนะครับว่าอาจจะเน้นไปที่ 638 ซะส่วนใหญ่ ก็คือก่อนที่รถไฟจะมาเนี่ยนะครับนะ บางวันก็รถไฟก็ยังไม่มานะครับนะ บางวันรถไฟมาอย่างเงี้ยเราถ่ายคลิปรายการพูดคุยไปเรื่อยนะครับเนาะอ้ออีกเรื่องหนึ่งผมแถมให้เรื่องที่ 5 ก่อนที่รถไฟจะมานะครับ เรื่องที่ 5 มันเอาอีกแล้วนะครับ ไอ้น้องที่อยู่บางบุญนาคมันเอาอีกแล้ว มันแอบขึ้นรถเรือ107ในย่าน LD พหลโยธินอีกแล้วครับท่านผู้ชม ใครมีคลิปหลักฐานนะครับ สามารถแจ้งความได้ว่า พื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่ของมึงนะไอ้น้อง มึงต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับ อย่างพนักงานที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาเป็นพนักงานเขาให้อนุญาตอยู่แล้ว แต่เองอ่ะเป็นเด็กเป็นคนธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะไปที่ย่าน LD หรืออะไรต่างๆเนี่ยขออนุญาตเขาก่อนนะครับ คุณจะไปขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ ขอบคุณช่องพี่อะไรไม่รู้อ่ะนะครับนะทำคลิปแนวนี้แหละนะครับ และเขาแจ้งมานะครับว่าช่องที่หลักสี่สเตชันเนี่ยเหมือนเขาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ได้นะครับ โอ้โห พี่สุดยอดมาก นี่นะครับ ใช้ของให้เป็นประโยชน์นะครับ โทรศัพท์เนี่ยเวลาเรามีอุบัติเหตุหรือว่าใครแกล้งหรือว่าใครมาทำร้ายเนี่ยเราอัดคลิปได้เพื่อเป็นหลักฐาน สมัยก่อนมันเป็นแค่การแบบว่าดูตาไงพอมาสมัยนี้ดูในโทรศัพท์นะครับ โอเคมา น่าจะเป็น 638 หรือว่า 666 มา หรือว่า 606 มา ก็ฝากไว้นะไอ้น้อง เองอย่าทำแบบนี้อีก พี่เตือนเองหลายรอบแล้วนะ ถ้าครั้งนี้เองทำอีก พี่จะไม่เตือนอีกแล้วนะครับ พี่จะไม่เตือนเองอีกเลย ปล่อยให้เองโดนจับไปนะครับนะเดี๋ยวเองก็รู้ว่าอยู่ในคุกนั้นเป็นยังไงนะครับ โอเค มาต่อฮะ เรื่องรถไฟแหมบางวันก็เป็นอย่างนี้แหละ มาได้จังหวะพอดีพอดีเลย ขบวนอะไรฮะ โอเค QSY 5225 638แม่ได้หนึ่งขบวนก็ดีใจ